เอาก็สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ list of happiness ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ list of happiness ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Terraria กันอย่างเดิมนะ โอเค มา โอเค หลังจากที่ part ที่แล้วได้ไปขุด Hellstone อะไรกันมาก็ ทุกอย่างก็เรียบร้อย พอสมควรนะ ก็ไม่ได้เรียบร้อย ทั้งหมดหรอก เรียบร้อยทั้งหมดก็ดีดิ โอเค เห็นกระถางต้นไม้พวกนี้ไหม โอเค เนี่ย ต้นเนี้ย อันนี้คือต้น Day Bloom Seed ก็ไม่ใช่ ต้น Day Bloom Seed มันคือเมล็ด โอเค จะเมล็ด มาโอกาสที่เราจะเก็บเมล็ดมันได้เนี่ย เราเก็บได้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้น และอีกต้นหนึ่งคือต้น Bing Root Bing Root นี่คือต้นเนี้ย Bing Root เนี่ยเราจะเก็บ เราเก็บมันตอนไหน เฮ้ย เสียงตัวอะไรวะ โคตรตกใจเลย เดี๋ยวเอาจริงดิ เมื่อกี้เสียงตัวอะไรแบบฮอดเนี่ย ได้ยิน คนดูได้ยินป่ะแบบขุดทีนี่แบบฮอดตกใจมากเลยเมื่อกี้ได้ยินป่ะ แบบฮอดโคตรตกใจเลย กลัวเลยแบบ เฮ้ย เราอยู่ในห้องคนเดียว เสียงอะไรอะงงเลยเนี่ย โอเค เราปลูกได้เละต้มเป๊ะมาก เดี๋ยวค่อยทำให้เรียบร้อย ส่วนอีกต้นหนึ่งคือต้น Moon Glow ต้น Moon Glow เนี่ย เราจะสามารถเก็บมาได้เฉพาะตอนกลางคืน โอเค เก็บ ส่วนสมุนไพรที่ได้มาเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ปรุงยา ถามว่าเราจะ craft ได้ยังไง เอาขวดแก้ว ขวดแก้วอะไรก็ได้ craft ได้จาก เจอตามกล่องต่างๆ ขวดแก้วเนี่ย ถ้าเราจะ craft ให้เป็นขวดน้ำอย่างนี้ แล้วก็ไปยืนใกล้ๆน้ำ สมมุติเรามายืนจุ่มในน้ำเลยก็ได้ ก็เข้าไปช่องนี้ โอเค craft น้ำได้ แค่นั้นแหละ ส่วนถ้าเราจะ craft น้ำผึ้งแบบน้ำผึ้งฟรีๆนะ ไม่ต้องเสียน้ำผึ้งเลยนะ ไม่ต้องฆ่าบอสผึ้งให้เสียเวลา เนี่ย มาช่องนี้ อ้าว ทำไม craft ไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเรา craft ไม่ได้ แล้วก็ยืนในน้ำผึ้งเลยนะ bottle เดี๋ยว แล้วก็มีนะ แล้วทำไมเรา craft น้ำผึ้งไม่ได้ล่ะ เฮ้ย รอบนี้งงจริง เครื่องเราเป็นไรป่ะ เฮ้ย งงจริงนะเนี่ย craft น้ำผึ้งไม่ได้ แต่ craft น้ำเปล่าได้ น้ำเปล่า craft ได้ ทำไม craft น้ำผึ้งไม่ได้ เอ้ย มันอาจจะเป็นบั๊กเฉพาะเครื่องผมก็ได้ มา craft ตรงนี้ก็ได้ โอเค ลงไป เฮ้ย มันก็ยัง craft ไม่ได้เหรอ 12 อันใน Inventory เรา you นี่ in is นี่ครับ อะไรไม่เข้าใจ แล้วยังครับ อินเน็ต อินเทค79อะไรคืออินเทค79อ๋อ เรามีอยู่ในตัวแล้วนี่ เดี๋ยว แต่ไม่เข้าใจทำไมครับไม่ได้ ช่างมันก่อนเถอะ โอเค เราไป biome คลิปนี้แล้วก็จะมาเรียกบอสหัวกะโหลก หรือบอส skeleton มาฆ่ากับบอสผึ้ง บอสผึ้งนี่เนี่ยก็น่าจะเรียกได้เหมือนกัน เรียกออกมาฆ่าข้างนอกเลย จริงๆอ่ะ เราต้องไปฆ่ามันในโพรงเท่านั้นใช่ปะผมจะไปฆ่ามันในโพรงให้ดู แบบเราทุกทีอ่ะที่เราจะยังไงอ่ะ เอาของที่มีประมาณ 20 damage ขึ้นไปสู้อ่ะ เราก็ชนะมันอยู่ดีแล้ว ถ้าเราแต่ที่โอกาสที่ผมชนะมากขึ้นว่าเพราะผมมีไอใบบัวบกที่ติทำให้เราไม่ติดพิษอะไอใบบัวบกนั้นอ่ะ เราโดนมันตีแล้วเราไม่ติดพิษ เข้าใจปะเราเคลียร์บอสหมดหรือยัง มีบอสตัวหนึ่งใน biome Corrupt ยังไม่ได้เคลียร์ เดี๋ยวน่าจะเคลียร์ใน part นี้เนี่ยแหละ part นี้คือจะเคลียร์บอสที่เหลือให้หมด โอเค ใกล้กลางคืนละ กลางคืนเนี่ยผมจะขอเคลียร์บอส skeleton ก่อน โอเค ลงไป ลงไป เคลียร์บอสให้หมด Wall of Fate นี่ก็เป็นภารกิจใหญ่อยู่ Wall of Fate โอเค เรียก เรายังไม่เรียกในนี้ เราจะลงโพรงก่อนหรือเราจะกลับบ้านไปสู้กับบอส skeleton ก่อนดี มันก็เรียกข้างบนได้อยู่ดีปะล่ะ เนี่ยที่ผมไปเจอบอส บอสคือตรงนี้ เนี่ยโพรงเล็กๆ ซอกหลืบเนี่ย ผมจะไปสู้กับไอ้นี่ก่อนดีกว่า ตามที่คิดคือจะสู้กับ skeleton ก่อน เก็บของให้เรียบร้อย ไม่รู้มันเรียบร้อยหรือเปล่า ไปเตรียมตัวสู้กับ skeleton อย่างแรกปรุงยากันก่อน ยาเดินเร็ว แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะชนะมันไหม ยาสะท้อน damage อันนี้ไม่ต้องกินหรอก โอเค เราต้อง craft ขวดน้ำในการทำยา ทำขวดน้ำเปล่าๆ งงมากทำไมเรา craft น้ำผึ้งไม่ได้ โอเค เอาสมุนไพรมา พวกสมุนไพรแล้วก็ได้ เผื่อมัน craft ได้สักอันนะนะ pink root ไม่ต้องใช้หรอก moon glow ใช้ทำอะไรได้ อันนี้ก็ทำยาแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็แร่ lead หรือ iron ก็ได้ ต้องเป็นก้อนเท่านั้น โอเค 1 2 3 4 5 อ้าว ทำไม ขวดน้ำไม่พอแน่เลย เก็บขวดน้ำก่อน บล็อกที่เหลือแล้วก็เก็บใส่กล่องให้ดีๆ ระเบิดนี่เก็บไว้ดีไหมเนี่ย โอเค <coughs> โอเคเราจะไปเรียกบอสกันแล้ว เราจะฆ่ามันด้วยธนูดีไหม ไม่แน่ใจว่าธนูเราจะชนะมันได้ไหม ไม่น่าจะได้หรอก ที่สิ่งที่จะทำคือเอาเป็นลูกธนูไฟกันดีกว่า แล้วก็ ยายิงแรงขึ้น ใช่ไหมยายิงแรงขึ้น ปืนนี้ได้ใช้แน่นอน ตอนนี้ก็คราฟนี่กันก่อนกระจกมีอยู่แล้ว แต่เราต้องเผาอีก โอ้ ทำไมต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบน โหทรมาน กว่าจะขึ้นในมือก็โดนจังเลย แก๊ส ใช้อะไรอีก ไอ้ ลีด แร่ลีดแล้วก็ อะไรอีกล่ะ เดี๋ยว โอเคของครบน่าจะครบแล้วแหละ อ้าวของยังไม่ครบครับเหลืออะไร ไม้10 อัน เหรอ ไม้จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปตัดหลังกล้องเอาก็ได้ นาฬิกาตั้งตรงไหนดีหลังคาบ้านเลย ไม่ตรงนี้ดีกว่า โอเคกี่โมงละ โอเคตอนนี้ก็อยู่ในระยะเวลาที่เราเรียกบอสออกมาไฟได้เลย มือสั่นนั้นน่ะ จะสู้กับบอส โอเคเรียกมันเลย ไม่ต้องกลัวมัน เราจะลากมันมาตรงเขตนี้ที่เราเตรียมการสู้ไว้ โอเคเราเดินเร็วเรามีโอกาสที่ เราพยายามอย่าให้มันหลุดออกจากหน้าจอเราถ้ามันหลุดออกจากหน้าจอเราโอกาสที่มันจะหายไปมีสูง แต่ตัวนี้โอกาสหายไปมันน้อย เรียกเลยแล้วกัน เตรียมอะไรให้พร้อม ยายังไม่ต้องกินเดี๋ยวไปกินที่บ้าน โอเคโอเค โอเคเพื่อนตามเรามานะ โอ้โหตีเราทีละสี่ เพื่อนอ่อนไหมป่ะเพื่อนตีละอู้หูจะตายแล้วเรา จะตายแล้วครับ กินยาก่อนยาแข็งแกร่งอันดับแรก เดินไวอันดับ2สะท้อน damage อันดับ3และ เตรียมตัวสู้อันดับ5 ตึ๊บตึ๊บ อย่าให้มันทำอะไรเราได้ ในระยะนี้อย่าให้มันเอาหัวปั่นเรา จริงๆเราใส่ชุดคิมสันในการสู้กับมันก็ได้ โอเคอย่าไปโดนหัวมันมากโอเคมันมาตรงที่ที่เราต้องการแล้วครับ ตรงนี้ จุ่มน้ำผึ้งนิดนึง โอเคโอเค โอเคโอเค กินยายิงแรงเอานี่มันไม่ใช่ยายิงแรงมันยามองเห็น monster มันจะตายแล้วมันจะปั่นอย่าให้มันปั่นมันปั่นเจ็บ โอเคมือหักมือหนึ่งแล้วใช้ดาบดีกว่าดาบ work กว่า นึกว่าจะโหด แน่จริงเปล่า นายแน่จริงเปล่าสับซะเลย ฆ่าด้วยธนู ถึงจะเท่ ฉึบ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  มันต้องฆ่าด้วยธนูถึงจะเท่ โอเคเรียบร้อย ได้อะไรมั่งเนี่ย เอาจริงดิไม่ drop อะไรให้เลยเหรอขี้งกไปเปล่า บอสที่เราจะสู้อีกตัวหนึ่ง เรา แนะนำให้เรียกออกมาสู้ข้างนอกถ้าใครสู้ไม่ไหว อ้าวโอเคได้ต้องเรียกใน jungle เท่านั้น โอเคตอนนี้เราก็ ลง jungle ได้แล้ว อาจจะโดนกับดักอะไรเล็กน้อย นี่ไม่ใช่ jungle ดิปราสาท dungeon ปราสาทโอเค ลงไปสู้กับบอส ผึ้ง ซะหน่อย ไป ก็เราต้องลงไปใน jungle ถึงจะเรียกมันได้ จริงๆถ้าใครที่สู้ไม่ได้แนะนำให้ขุดเส้นทางในนั้นแล้วก็เตรียมเป็นทางแบบเมื่อกี้ก็ได้ดูดีไม่ใช่แค่ดูดีให้เราได้เปรียบที่สุดในการต่อสู้ เราได้เปรียบนี่คือข้อดี เมื่อกี้เห็นได้ว่าผมชนะมันได้อย่างง่าย เรื่องอย่างแรกที่ชนะมันได้ง่ายๆมากเลยคือมันโจมตีผมทีละ6แล้วผมโจมตีมันทีละ30กับ42ในชุดเนี้ย มี defense สูงในโหมดแรกๆสูงมากด้วยในโหมดแรกเลยนะ โอเค จึ๊บจึ๊บตอนนี้เราใกล้โหดแล้ว โอเคขอกินยา pattern เอาไม่ได้เอามาอีก ไม่ได้เตรียมยาอะไรมาเลยไม่เป็นไรเพราะตอนที่เราสู้กับบอสผึ้งเนี่ย ถ้าเรามีดาบนี่เราไม่ต้องเตรียมยาอะไรมากแต่ใครที่เป็นสายแบบ เล่นในคอมแล้วเป็นสายโยโย่สาย rank สาย magic ก็ อยู่ลำบากหน่อยแล้วกันแต่แนะนำให้ต่อเส้นทางเราต้องได้เปรียบที่สุด ถ้าเราได้เปรียบเรายิ่งจะชนะง่ายขึ้น ถ้าแบบอยากให้ชนะแน่นอนก็คือเราต้องได้เปรียบที่สุด เดี๋ยว dungeon อยู่ เราไม่ได้หา dungeon เราหา ปัส เดี๋ยวเราหาอะไร นั่นน่ะสิ รู้ละเราหาอะไร เราหาอะไรก็ไม่รู้ มั้งนะ จำทางยิ่งไม่ได้อยู่เอ้ยตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่เราต้องการ drop string ไหม drop ด้วยเนี่ยโอเคเราขอล่าพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพราะพวกนี้ มัน drop ของที่เราต้องการ เนี่ย ถ้าเราเจอแบบพวกนี้ในที่นี้มีโอกาส drop ของดี แต่ว่าผมขุด ของดีไปหมดแล้ว ไม่ต่อดิ จำได้ว่าเมื่อกี้มีดันก้อนดากอนฮันเน็ตอยู่ตัวหนึ่งนี่ ใช่ไหม มีไอ้ผึ้งตัวเล็กอะอยู่ตัวหนึ่ง Jungle Spore เดี๋ยว ขอตรวจสอบนิดนึงว่าเรามาหาอะไร ไปทางไหนต่อโอเคไปทางนี้ ถึง dungeon golem แล้วเหรอไวจัง โอเคถึง dungeon golem แล้วแต่เรายังลงไม่ได้ ตรงไหน โอเคเสียงหนวกหูมาก โอเค เราต้อง ขึ้นไปข้างบน dungeon golem หรือจะอ้อมไปดีขึ้นไปข้างบนดีกว่า ขึ้นไปข้างบนมันง่ายกว่า ลงไปมันทรมานมากๆเฮ้ยเจอที่เรียก golem อย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันออกมาแล้วจะเป็นเรื่อง มันอยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างนอก แล้วเราจะโจมตีมันยังไง อยู่ลำบาก ตี ไอตัวนี้แหละเห็นเปล่ามันยิงเราจริงๆเราต้องติดพิษแต่ผมมีไอใบบูบก ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเราจะเรียกไอใบบูบก โอเค drop ซะดีๆ drop string ซะดีๆเราต้องใช้ string ทั้งหมดกี่อันยังไม่ได้นับ15 อันเลยเหรอ เยอะไปป่ะนะ เยอะเกินไปนะ ขุดไปด้วย เอ้าเรากินยาทำไม เฮ้ยเราเคยเปิดกล่องนี้หรือยัง ไม่เคยมาไม่ใช่เหรอ drop ป่ะ drop ป่ะ drop drop ด้วยมาอีกก็ไม่ drop อีก ดาบนี้ข้อดีคือมันตีแล้วมันส่องแสงอะ โอเคกล่องนี้ยังไม่เคยเปิดโอเคถุงมือนี่ของดีนี่ไม่ใช่ของดีที่เหลือช่างมัน จะมี NPC เกิดใหม่ ก็แล้วแต่มัน โอเค กล่องนี้ก็เคยเปิดหรือยัง ยังไม่เคยเหมือนกัน ของซ้ำเปล่า เอาไปก่อน โอเค ถ้าเราทำดาบ jungle เสร็จแล้วที่เหลือแล้วก็ น่าจะมี Night Aid ใช้กันแล้ว Night Aid นี่เป็นส่วนผสมของเทอราเบส drop ไหม โอเค ไม่คิดจะ drop อะไรให้เลย นี่เรามาสู้บอสหรือเนี่ย ขุดไป โหที่ขุดใหม่นี่คุณภาพเยี่ยม เยี่ยมตรงไหนอะเนี่ย อย่างช้าเลย เร็วๆสิ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เร็วๆ ขุดเร็วๆ โอเค drop เถอะ drop ด้วย ถึงรังหรือยัง โอเค เลยรังแล้ว รูนี้ โอ้โห ดีนะไม่ติดพิษ เพราะเรามีใบโบบกเมื่อกี้ ตายซะ drop ด้วย ที่บ้านมี4อัน drop ปลูก5อันก็เราความฝันใกล้เป็นจริงไนท์เอทใกล้จะมาหาเราละ แต่เราจะใช้ดาบนี้ไปก่อน โอเค ไม่รู้ไนท์เอทสำคัญกว่าการฆ่าบอส โอเค ภารกิจเราเคลียร์บอสไปแล้วนี่ ทำไมมีเสียงซอมบี้ โอเค จริงๆในเนี้ยต้องมีน้ำผึ้ง แต่ว่า เนี่ยเห็นว่าขุดบล็อกพวกนี้จะมีน้ำผึ้งออกมา แต่ว่าผมเป็นระเบิดโซนไง เข้าใจคำว่าโซนปะ ไประเบิดเล่นข้างล่างอะ เห็นปะ มันจะเป็นรังอย่างเงี้ย พอเป็นรังอย่างเงี้ย ถ้าเราขึ้นไปโซนมั่วๆเนี่ย ตีนู่นตีนี่เนี่ย โอ้โห มาอีกตัวนี่ไง มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นรังใหญ่มันก็จะออกมาอีก มาทำไมมีปัญหาเราเพื่อน ตีเราทีละ5ไม่มีปัญหาหรอก จริงๆเราจะโดนติดพิษจากมัน แต่ผมโหดพอ ดูเลือดมันลด เห็นว่ามันจะมีที่เรียกแบบเมื่อกี้แหละ ผมนึกว่ามันมีอันเดียว เพราะผมที่มารอบนั้นน่ะ มันออกมา ที่มันมารอบนั้นน่ะ ผมไประเบิดโดนมัน แสดงว่ารังนี้รังใหญ่ รังใหญ่มี2อัน มีที่เรียก2อัน โอเค เวลาเห็นว่าเวลาเราโดน damage เราจะกระเด็นใช่ไหม ถามว่าเราจะหยุดการกระเด็นได้ยังไง เราก็ต้องเอาโล่ที่ได้จากใน dungeon ก็ เราก็ต้อง เดี๋ยวต้องไปลง dungeon คลิปหน้าก็น่าจะไปลุยกับ Wall of Fate แล้วนะ หรือคลิปหน้าต่อทาง เนี่ย แกว่งดาบไปแกว่งดาบมาไปโดนที่เรียกบอส งงอะ โอเคที่เรียกว่าเป็นเหมือนเมื่อกี้แต่จริงๆเราเรียกผมอุตส่าห์ทำที่เรียกมา แต่ยังไงก็เรียกอีกสักตัวก็ได้ฆ่า2ตัวเผื่อ drop ชุดผึ้งไม่ก็ดาบผึ้ง จะตายแล้วจะตายแล้ว ใช้ของ ปิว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 ยิงดีกว่า ยิงมันเฟี้ยวกว่า ปิวปิวปิว เนี่ยเสียงมันไอ้นี่ดิ เนี่ยพอมันใกล้ตายมันจะเริ่มซน มาเลย ปรับ มานี่จะไปไหนเรียบร้อย drop หมวก drop อะไรไม่รู้ โอเคทิ้งของที่ไม่จำเป็น BH มีอีกมีที่เรียกอีกอันไหม มีหัวใจข้างนอก เอาดีไหมเนี่ย ดาบผึ้ง 25 damage เนี่ย ของเราเยอะกว่า หือน้ำผึ้งอย่างมืดเลยอย่างมืดเลยเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็น โอเคควีนบีถูกฆ่าเรียบร้อยแล้ว โอเคเราจะมาใช้ที่เรียกบอสกันโอเคจริงๆถ้าเราอยู่ในนี้เราได้เปรียบตั้งแต่น้ำผึ้งแล้วแต่น้ำผึ้งมันจะทำให้เรา1โอเค มาอีกสักตัวหนึ่งโอเค มาอีกแล้ว ปิว ออกมาเลย ออกมาเลยไม่ต้องเล่นโซน เอาของกากที่สุดมาฆ่ามัน ของกากที่สุด มัน knock back knock back อย่าเล่นไม่รู้เรื่องมัน knock back เรื่อยๆเราลดเรื่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวใช้ดาบดีกว่าไม่ปลอดภัย ตีไปเรื่อยๆ เคบอสตัวนี้เนี่ยถ้าเราใครเล่นสายอะไรแปลกๆก็ เล่นแบบ 1.3 expert นี่ก็ทรมานอยู่นะ1พูดง่ายคือเล่นในคอมมาแหละ 1.3 expert อ่ะ เอาเข้าไป ตีตีตีให้ดิ้นเลย เอาให้ดิ้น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  โอเค ยืนแรกนี่คือการยืนแรกเราเสียเลือดนี่คือการยืนแรก เราได้เปรียบตั้งแต่ยืนในน้ำผึ้งอะ จริงๆอะถ้าเราจะสู้กับแพนเทอร่าเราล่อมาในรังผึ้งก็ได้แพนเทอร่าคือบอสที่เราต้องฆ่า เพื่อให้ได้ กุญแจ jungle ให้เราเข้า jungle ได้ แต่จริงๆอะ ตั้งแต่ 1.2 แล้วมันมี bug ที่เราเคลื่อนที่ผ่านบล็อกได้ เข้า jungle โดยไม่ต้องใช้กุญแจ ดีปะล่ะ ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ตีปรับปรับ เดี๋ยวต้องฆ่าด้วยธนู ลืม มีอาวุธที่กากที่สุดในตัวไหมเอามาฆ่ามัน ผึ้งต้องตายด้วยผึ้งมั้ง เรียบร้อย ได้ของดีด้วยมั้ง ทิ้งอะไรดี ไม่มีอะไรให้น่าทิ้งไง กล่องของขวัญนี่แหละทิ้งซะเลย โอเค เหมือนจะไม่มีประโยชน์แล้วนะ ใส่แล้ว เพิ่ม damage ของผึ้งเหรอ ใช่เหรอ อุ้ยฮัตชิวเฉยเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวที่เหลือก็แอปที่ใช้อัดมันไม่บอกว่ากี่วินะ คลิปนี้ก็เอาให้ได้ไนท์เอทดีกว่า สติงเกอร์มีทั้งหมด 9 อันที่มีอยู่ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 9 อัน บอสนี่ก็เคลียร์หมดแล้วนะ โอเค มีตัวอะไรจะมาไฟอะไรอีกไหม เดี๋ยว War of Fate ตัวสุดท้าย เดี๋ยวบอสในคิมสัน เอ้ยไม่ใช่บอสในคิมสัน บอสในคอรับ ยังไงมันก็สู้เราไม่ได้อยู่ดี มันก็ไม่ต่างอะไรกับบอสในคิมสันนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวส่วนไอ้นี่ผมจะมาล่าเอาเอง อุปกรณ์ครับนายเอทโอเค ตอนนี้เราก็จะไปโลกอื่นกันดีกว่า โลกที่ไม่ใช่โลกคิมสัน โอเค คอรับอยู่ตรงไหนเอ่ย คอรับอยู่นี่ โอเค ไปลุยไปลุย โลกนี้จะลบแล้วนะ รู้สึกว่าเกมกระตุกมากตอนนี้ โอเค ขึ้นไปสิครับ จะแหลกอะไรนักหนา ไอตัวนี้แหละ ตอนแรกก็โหด ตอนนี้ไม่ได้โหดอะไรเลย อุ๊ย ยิงทราย โอเค ถึงคอรับหรือยัง ตึบตึบ กระโดด jungle ทำไมมันประหลาดอย่างนี้ โอเค ถึง biome Corrupt นี่คือ biome สีม่วง เคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย เราเรียกบอสหรือยัง รู้สึกว่าน่าจะยัง โอเค ได้เวลาระเบิด Shadow Orb อีกหนึ่งอัน ระเบิดหรือทุบดี มีระเบิดก็ระเบิดเถอะ ทุบมันไม่มัน ต้องระเบิด ทุบ ทุบ นี่เหนียวมันทุบช้ามากเลยบล็อกนี้ ไม่ต่างอะไรกับคูเทลสโตนเลย เอาอะไรทิ้งอะไรดี ช่วยกันคิดสิ ทิ้งนี่ โอเค ระเบิดเหนียว หนีสิอยู่ทำไม เดี๋ยวโดนระเบิด ฮอลโล่ ทำไมล่ะ drop ปืนแล้วทำไมล่ะ ทิ้งก่อนยังไงนี่พวกของพวกนี้เราฟาร์มได้ ไม่ใช่ปืนที่ดี เพราะไม่ใช่ปืนที่ดี ขุดสิ ระเบิดดีกว่าขี้เกียจ ตูม เฮ้ย เปลืองระเบิดขุดดีกว่า เรื่องมากมากเลยเรา โอเค ผมก็ได้แต่เล่นก็ดูๆกันไปผมไม่รู้จะพูดอะไร เข้าใจปะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีอะไรพูด ไม่มีอะไรให้ไร้สาระ ตูม drop อะไร drop ของไม่ดีไม่เอา drop ไอเนี่ย หอกเนี่ย ตึบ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  ตึบตึบตึบ โอเค อีกอันหนึ่งละ รอบนี้บอสจะออกมาแล้วนะ อุ้ยเดี๋ยวเราจะตายอะสิ มาแล้วบอส บอส มาแล้ว โอ้ตีเราทีละหนึ่งเหรอ อุ๊ย ทำไมอะหลุดเหรอ เสียดายแล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีกันด้วยนะ บอสตัวเมื่อกี้ก็ เห็นได้ว่ามันตีเราได้ทีละ1 damage ก็คือบอกได้เลยว่า มันอ่อน ก็น่าจะชนะมันได้อย่างง่ายดายก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันด้วย ถ้ามันหลุดคือผมจะหยุด ไม่ว่าเครื่องไหนคือมันต้องหลุดอ่ะ เข้าใจปะล่ะ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีกันด้วยเนาะ เฮ้ยไม่ใช่สวัสดี ก็ขอละตัวลาไปก่อน